ปัญหาและที่มา ขาดแคลนแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ ในหลายพื้นที่ของประเทศไทยโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลมีปัญหาขาดแคลนแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ ทำให้ประชาชนมีความยากลำบากในการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ ความไม่เท่าเทียมในการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลหรือมีพื้นที่ที่มีรายได้น้อย มีความยากลำบากในการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ที่มีคุณภาพ ความต้องการบริการทางการแพทย์ที่เพิ่มขึ้น ประชาชนมีความต้องการการบริการทางการแพทย์ที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ห่างไกล การบริหารจัดการวัคซีนที่ล่าช้าและซับซ้อน ในช่วงแรกของการระบาด การลงทะเบียนฉีดวัคซีนต้องใช้ระบบกระดาษ หรือให้โรงพยาบาลจัดการเอง ทำให้เกิดความล่าช้าและการกระจายวัคซีนที่ไม่ทั่วถึง ข้อมูลผู้ได้รับวัคซีนกระจัดกระจายไม่มีระบบกลางในที่สามารถติดตามสถานะการฉีดของประชาชนได้ การให้ข้อมูลและติดตามผลสุขภาพที่ไม่เป็นระบบ ก่อนมีแอปพลิเคชันหมอพร้อม การแจ้งผลตรวจและการติดตามอาการของผู้ป่วยต้องใช้หลายช่องทาง เช่น โทรศัพท์และเอกสาร ทำให้เกิดความล่าช้าและอาจมีข้อผิดพลาด ประชาชนขาดช่องทางในการรับข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับโรคระบาด ความต้องการทางเอกสารรับรองทางสุขภาพที่ใช้เดินทางหรือการทำกิจกรรม หลายประเทศกำหนดให้ต้องมีใบรับรองการฉีดวัคซีนเพื่อเดินทางระหว่างประเทศภายในประเทศ สถานที่บางแห่งต้องใช้เอกสารยืนยันการฉีดวัคซีน ทำให้ต้องมีระบบที่สามารถออกใบรับรองดิจิทัลได้ วัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ของแอป หนึ่ง อำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนและติดตามการฉีดวัคซีน ให้ประชาชนสามารถลงทะเบียนจองคิวฉีดวัคซีนผ่านแอปได้โดยไม่ต้องไปที่โรงพยาบาล แสดงข้อมูลต้องการฉีดวัคซีนย้อนหลังหรือการแจ้งเตือนวันนัดหมาย สอง ออกใบรับรองวัคซีนดิจิทัล ทำให้ประชาชนสามารถใช้ใบรับรองวัคซีนในการเดินทางหรือทำกิจกรรมที่ต้องมีการยืนยันสถานะการฉีดวัคซีน สาม พัฒนาเป็นแหล่งแพลตฟอร์มสุขภาพดิจิทัลในอนาคต นอกจากเรื่องวัคซีนหมอพร้อม ยังพัฒนาให้สามารถใช้ในการนัดหมายติดตามสุขภาพ และให้บริการทางด้านสาธารณสุขอื่นๆได้ แอปหมอพร้อม แอปหมอพร้อม เป็นแอปพลิเคชันที่พัฒนาโดยกระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทย เพื่อให้บริการด้านการดูแลสุขภาพและการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้สะดวกและรวดเร็ว ความสามารถหลักๆ การจองวัคซีน ผู้ใช้สามารถจองวัคซีนป้องกันโรคต่างๆ เช่น วัคซีนโคโรโควิด สิบเก้า หรือวัคซีนการป้องกันโรคอื่นๆ ได้อย่างสะดวกผ่านแอป การตรวจสอบข้อมูลสุขภาพ แอปจะเก็บข้อมูลทางการแพทย์ของผู้ใช้ เช่น ผลการตรวจสุขภาพ ประวัติการรักษา และการฉีดวัคซีน ซึ่งช่วยให้ดูแลสุขภาพได้อย่างต่อเนื่อง การจัดการข้อมูล แอปช่วยให้ผู้ใช้สามารถอัปเดตและจัดการข้อมูลสุขภาพของตัวเองได้ เช่น ข้อมูลการแพ้ยา หรือปัญหาสุขภาพที่ต้องติดตาม การรับคำปรึกษาจากแพทย์ แอปให้บริการคำปรึกษาทางการแพทย์ออนไลน์ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น การสนทนาออนไลน์กับแพทย์ การค้นหาบริการสุขภาพ ผู้ใช้สามารถค้นหาเกี่ยวกับข้อมูลสถานที่พยาบาล คลินิก หรือโรงพยาบาลที่ใกล้เคียง รวมทั้งข้อมูลเกี่ยวกับเวลาทำการของสถานพยาบาลต่างๆ ได้อีกด้วย แอปหมอพร้อม เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ประชาชนเข้าถึงบริการด้านสุขภาพได้ง่ายขึ้น และทำให้การจัดการข้อมูลสุขภาพของแต่ละบุคคลเป็นไปได้อย่างสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
กระบวนการทำงานและขั้นตอนของทางหมอพร้อมนะครับผมที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยกระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทยเนี่ยก็จะมีขั้นตอนดังนี้ครับผม ฟังก์ชันการทำงานของแอปนะครับผมในส่วนของการติดตามสถานะการรับวัคซีนก็จะมีดังนี้นะครับผม หนึ่ง ตรวจสอบข้อมูลการรับวัคซีนของตนเอง ทั้งเข็มที่ได้รับแล้วและเข็มที่จะกำหนดในถัดไปนะครับผม สอง การแจ้งเตือนวันและเวลาในการรับวัคซีน สาม การแสดงหลักฐานการรับวัคซีนในรูปแบบของ Digital Certificate นะครับผม บันทึกผลและการตรวจโควิด สิบเก้า ก็จะมีดังนี้นะครับผม หนึ่ง บันทึกผลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เช่น การ อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือ เอ ที เค สอง แสดงข้อมูลการตรวจสำหรับการเดินทางการเข้าใช้บริการในสถานที่ต่างๆนะครับ ในเรื่องของการให้ข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพก็จะมีดังนี้นะครับ หนึ่ง ประชาสัมพันธ์ข้อมูลและให้คำแนะนำเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า และสุขภาพอื่นๆ สอง รับทราบข้อมูลข่าวสารที่น่าเชื่อถือจากกระทรวงสาธารณสุขโดยตรงนะครับ ส่วนในด้านของระบบติดตามและการแจ้งเตือนสุขภาพก็จะมีดังนี้นะฮะ หนึ่ง แจ้งเตือนการติดตามผลสุขภาพตามที่แพทย์หรือโรงพยาบาลกำหนด สอง ช่วยประสานงานกับหน่วยงานสาธารณสุขหากมีความเสี่ยงหรือพบอาการผิดปกติ ส่วนการจัดการเอกสารด้านสุขภาพนะครับผมก็จะแสดงประวัติสุขภาพหรือวัคซีนในรูปแบบของ คิว อาร์ Code ใช้เอกสารดิจิตอลนะครับผมสำหรับการเดินทางระหว่างประเทศได้นะฮะ ส่วนวิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับผม หนึ่ง ดาวน์โหลดและติดตั้งแอปจาก App Store หรือ Google Play Store นะฮะ สอง ลงทะเบียนด้วยหมายเลขโทรศัพท์และเชื่อมต่อกับเลขบัตรประชาชนเพื่อเข้าถึงระบบข้อมูลส่วนตัว ใช้งานได้ฟรีนะครับผมสำหรับประชาชนทุกคนในประเทศไทย ทางด้านข้อดีของแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะครับผมซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่พัฒนาโดยกระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทย เพื่ออำนวยความสะดวกในการเข้าถึงบริการสุขภาพต่างๆ ซึ่งก็จะมีข้อดีหลายประการดังนี้ครับ หนึ่ง การนัดหมายและจองวัคซีน ผู้ใช้งานสามารถเลือกสถานที่และเวลานัดหมายในการฉีดวัคซีนได้สะดวก ซึ่งช่วยไม่ให้ต้องรอนานนะครับ สอง การติดตามผลวัคซีน แอปจะเก็บข้อมูลการฉีดวัคซีนของผู้ใช้บริการเอาไว้ ทำให้สามารถตรวจสอบสถานะการฉีดวัคซีนได้ง่ายนะครับ สาม ข้อมูลสุขภาพครบครัน แอปนะครับผมจะมีฟังก์ชันในการติดตามผลสุขภาพ เช่น แจ้งเตือนการรับวัคซีนหรือว่าการตรวจสุขภาพประจำปี สี่ เชื่อมต่อกับบริการสาธารณสุข ผู้ใช้งานนะครับผมสามารถติดต่อหรือว่าปรึกษาแพทย์ผ่านแอปได้โดยไม่ต้องเดินทางไปที่โรงพยาบาลนะครับ ห้า ใช้งานง่าย การใช้แอปพลิเคชันนะครับผมออกแบบเพื่อให้เข้าใจง่าย และสะดวกต่อผู้ใช้งานสำหรับทุกวัยนะครับ หก ระบบการแจ้งเตือน ซึ่งจะมีระบบการแจ้งเตือนที่จะช่วยเตือนความจำในการรับบริการสุขภาพ โดยรวมนะครับผมหมอพร้อมก็จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการดูแลสุขภาพให้สะดวกยิ่งขึ้น และเพิ่มความรวดเร็วในการเข้าถึงบริการด้านสุขภาพให้แก่ผู้ใช้งานมากขึ้นครับ ส่วนในด้านของข้อเสียเนี่ยก็มีอยู่เช่นเดียวกันนะครับผมเริ่มที่ หนึ่ง ปัญหาการใช้งานและบั๊กตัวแอปนะครับผมอาจจะมีข้อผิดพลาดหรือว่าบั๊กเช่น การค้างหรือว่าเด้งออกเอง โดยเฉพาะในช่วงที่มีผู้ใช้งานพร้อมกันเป็นจำนวนมาก สอง อินเทอร์เฟซและการออกแบบที่ค่อนข้างซับซ้อน ผู้ใช้งานบางส่วนนะครับผมมองว่า ยู ไอ หรือ ยู เอ็กซ์ เนี่ยไม่เป็นมิตรต่อผู้สูงอายุ หรือผู้ที่ไม่ชำนาญในเรื่องของเทคโนโลยีทำให้การใช้งานค่อนข้างยุ่งยาก สาม ปัญหาการ sync ข้อมูล ข้อมูลสุขภาพ เช่น การได้รับวัคซีนอาจจะไม่ได้อัปเดตแบบว่าเรียลไทม์หรือว่าอาจจะมีความล่าช้าในการ sync ข้อมูลทำให้ข้อมูลนั้นเกิดความสับสนนะครับ สี่ การลงทะเบียนและการยืนยันตัวตนที่ยุ่งยาก ระบบการลงทะเบียนนะครับผมอาจจะมีปัญหา เช่น โอ ที พี ไม่ส่ง หรือข้อมูลที่กรอกไปเนี่ยไม่ตรงกับฐานข้อมูลที่ทำให้บางคนอาจจะลงทะเบียนไม่ได้นะครับผม ห้า ความเสถียรของเซิร์ฟเวอร์ ในช่วงที่มีการใช้งานอย่างหนาแน่น เช่น การเปิดลงทะเบียนวัคซีนใหม่ ก็อาจจะเกิดปัญหาเซิร์ฟเวอร์ล่มหรือโหลดช้าก็ได้นะครับ หก ข้อจำกัดด้านฟีเจอร์และการเชื่อมต่อกับหน่วยงานอื่น ทางแอปนะครับผมยังไม่สามารถรวบรวมข้อมูลจากโรงพยาบาล หรือหน่วยงานสุขภาพทุกแห่งได้ทำให้บางข้อมูลเนี่ยอาจจะไม่ได้ครบถ้วนนะครับ ส่วนในเรื่องของผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมของแอปหมอพร้อมเนี่ยซึ่งให้เปิดบริการครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมเพื่อเป็นเครื่องมือในการติดตามอาการไม่พึงประสงค์หลังการได้รับวัคซีน และเปิดจองคิววัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นอกจากนี้หมอพร้อมยังมีฟีเจอร์ต่างๆ เช่น นัดหมายออนไลน์ แจ้งเตือนคิวออนไลน์ ใบรับรองแพทย์แบบออนไลน์ เช็คสิทธิ์ในการรักษาและเข้าถึงข้อมูลสุขภาพส่วนบุคคล โดยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้บริการสุขภาพแบบดิจิตอลเนี่ยที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งนับเป็นเวลากว่า สาม ปีในการพัฒนาระบบดังกล่าว ซึ่งในขณะนี้นะครับผมมีผู้ใช้งาน ไลน์ โอ เอ หมอพร้อมถึง สิบห้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบสาม รายชื่อ พัฒนามา สาม ปี พบผู้ใช้ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พึงพอใจมากถึงมากที่สุดครับ ผลการสำรวจของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส เมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกี่ยวกับความพึงพอใจของประชาชนที่ใช้งานผ่านหมอพร้อมเนี่ยก็พบว่ามีความพึงพอใจในระดับมากถึงมากที่สุดเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และจากข้อมูลช่วง แปด เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็พบว่ามีการส่งข้อความโดยรวมเนี่ยมากถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านข้อความ เฉลี่ยตกเดือนละ หนึ่งร้อยหก ล้านข้อความ ซึ่งหากคำนวณจากแพ็กเกจของการสื่อสารไลน์ที่จะประกาศใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรณีที่ใช้แพ็กเกจสูงสุดเพื่อส่งข้อความได้ไม่จำกัด สี่สิบแปด ล้านข้อความต่อเดือน ส่วนต่างข้อความละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาท ก็จะพบว่ากระทรวงสาธารณสุขสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายเงินไปได้มากกว่า ห้าสิบ ล้านบาทเลยนะครับผม และกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม